ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไป คนรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตขึ้น และในยุคเทคโนโลยีที่ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถรับรู้ข่าวสารได้ เมื่อพูดถึงการตั้งคริสตจักร ซึ่งเป็นชุมชนของคริสเตียนที่มาร่วมสามัคคีธรรมกันนั้น เราจะทำอย่างไร เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โลกในปัจจุบัน ที่จะสามารถรองรับคนได้มากขึ้น เข้าถึงคนได้มากขึ้น และให้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าขยายออกไปได้ไกลขึ้น นี่คือสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับคริสตจักรของคุณหรือไม่ เมื่อมีการพูดถึงการตั้งคริสตจักรใหม่
พี่น้องที่รักครับ ให้เราตอบสนองต่อพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราออกไปขยายแผ่นดินของพระองค์ ในปีนี้คริสตจักรของเรามีเป้าหมายที่จะตั้งคริสตจักรลูกสิบแห่งทั่วประเทศไทย ผมอยากท้าทายพี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องให้มีส่วนร่วมในเป้าหมายนี้เพื่อให้เป้าหมายนี้สำเร็จไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าโดยพระเจ้าพวกเราสามารถทำได้เอเมนไหมครับ
ช่วงนี้ใกล้คลอดแล้ว ไม่สะดวกไปบุกเบิกที่คริสตจักรไหน คลอดแล้วก็ต้องใช้เงินอีก
ผมกำลังจริงจังกับการสร้างน้องๆ ผมต้องใช้เวลากับน้องๆ ผมคงไปต่างจังหวัดด้วยไม่ได้หรอกครับ
Nope.
ไม่เห็นจะเกี่ยวกับเรานี่นา เราต้องมีส่วนร่วมด้วยเหรอ
อืม ไม่เห็นจะเกี่ยวเลย คือต้องทำยังไงบ้างอะไม่ใช่หน้าที่เราสักหน่อย
โอ๊ย มันต้องใช้เงินเยอะนะคะอาจารย์ และยังต้องใช้ทรัพยากรคนเยอะอีก เรามีคนพร้อมมากพอที่จะออกไปทำเหรอ
อาจารย์ครับ ผมว่าเรื่องการบุกเบิกคริสตจักรที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี้ยมันยังมีปัญหาหลายด้านนะครับ ผมว่าตอนนี้เราควรจะโฟกัสเรื่องการเสริมสร้างสมาชิกคริสตจักร ให้เข้มแข็งมากกว่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จริงๆ แล้วการตั้งคริสตจักรคืออะไร ต้องใช้คนและทรัพยากรเยอะจริงๆ หรือไม่ ต้องเป็นคริสตจักรที่เป็นอาคารขนาดใหญ่เสมอไปหรือเปล่า ต้องทำอย่างไรให้เข้าถึงและรองรับคนได้มากขึ้น แล้วใครต้องเป็นคนทำ ผมอยากพาทุกคนไปพบกับคริสตจักรต่อไปนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมอนนะคะ ตอนนี้กำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ในด้านการทั้งคริสตจักรที่บ้านค่ะ จริงๆเริ่มต้นจากการที่มอนเองก็ได้มีโอกาสถวายตัวออกมารับใช้พระเจ้าที่จังหวัดเลยนะคะเราก็เริ่มต้นที่จะออกไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านแล้วก็กลุ่มผู้เชื่อกลุ่มพี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรต่างๆเราได้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์แล้วก็รับใช้ร่วมกันกับคริสตจักรในพื้นที่นะคะแล้วก็เมื่อมีโอกาสเราเปิดร้านผ้าม่านขึ้นมาก็แบ่งปันอาชีพนี้ให้กับพี่น้องในคริสตจักรแล้วก็อยู่รวมกันเป็นชุมชนในการใช้ชีวิตร่วมกัน มันเป็นการเริ่มต้นที่เรียบง่ายเราสามารถทำได้เลยไม่ต้องรอเวลาแล้วก็มันเป็นโอกาสที่ทำให้เราเข้าถึงตัวผู้ที่มีความสนใจในเรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็สร้างสาวกสร้างคนได้ต่อเนื่องในพื้นที่ของเขาเอง เป็นโอกาสที่ทำให้ทั้งครอบครัวได้มารู้จักกับพระเจ้าเป็นโอกาสที่ทำให้บ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าชุมชนนั้นได้รู้จักเรื่องราวของพระเจ้าอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะคะเพราะว่าเราเปิดโอกาสให้หัวหน้าครอบครัวได้มีโอกาสแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าหรือว่ามีโอกาสนำบรรยากาศงานฝ่ายวิญญาณก็ทำให้เขาเติบโตเป็นการสร้างสาวกที่คิดว่าเป็นการเกิดผลที่เรียบง่ายแต่ได้คุณภาพค่ะ ความสุขในการทำคริสตจักรบ้านก็คือการสร้างชุมชนให้เกิดขึ้นโดยมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางท่ามกลางชุมชนนั้นค่ะ
ผมชื่อวันชัยวงศ์เลวีนะครับ ปัจจุบันเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรต้นกล้ามหาพรเชียงใหม่ ปัจจุบันนี้เรามีคริสตจักรลูกในเมืองสองแห่ง แล้วก็ที่บนภูเขาอีกหกแห่ง ผมได้เริ่มต้นในการบุกเบิกขยายคริสตจักรเมื่อหกปีที่แล้ว เพราะว่าผมอยากจะเห็นในหมู่บ้านของผม ซึ่งผมเป็นคนบนดอยนะครับ มีพี่น้องอีกหลายชนเผ่าที่ยังนับถือผีที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าของเรา ดังนั้นผมอยากเห็นคนได้รู้จักกับพระเจ้า และได้มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง เป็นพรต่อสังคมชุมชน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเยซูเองก็ทำ เราต้องเริ่มอธิษฐาน แล้วก็เข้าไปยังหมู่บ้านนะครับ เข้าไปหมู่บ้านที่เราอยากจะบุกเบิก ตลอด หก ปีที่ผ่านมาเรามี แปด คริสตจักรจากเป้าหมายของเรา สิบแปด หมู่บ้านในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ก็เราได้เป็นพรต่อชุมชนที่นั่นนะครับผู้นำหมู่บ้านกำนันในอบต.หรือครูในโรงเรียนต่างๆนะครับก็เปิดให้เรานะครับจากที่ตอนแรกๆดูเหมือนจะต่อต้านจะไม่ชอบเราด้วยซ้ำไปแต่ก็เราได้เห็นคนเหล่านี้ได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็นำพระพรไปยังคนอื่นๆด้วย พี่น้องเริ่มเลยไม่ต้องรอไม่ต้องคิดถึงปัญหาความยากอะไรทั้งนั้นนะครับบางคนคิดว่าเรียนจบพระคัมภีร์ก่อนนะครับการเรียนพระคัมภีร์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าการบุกเบิกกับจัดตั้งคริสตจักรเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับเพราะนั้นเราต้องการไปหมู่บ้านไหนให้เราอธิษฐาน หมู่บ้านนั้นนะครับแล้วก็เข้าไป ผมเห็นจากประสบการณ์ในการบุกเบิกก็มีหลายครั้งที่เราเข้าไปแล้วก็เราได้พบกับลูกแห่งสันติสุขที่นั่นและก็ได้เริ่มต้นที่นั่นกับคนเหล่านั้นเราหนุนใจพี่น้องที่เป็นเพื่อนของเราพี่น้องของเราสมาชิกของเราที่จะมีส่วนในการที่สนับสนุนร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่ารอนะพี่น้องผมว่าการบุกเบิกคริสตจักรของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ให้พระเจ้านำพวกเราทุกๆคน
เมื่อเราได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้านะครับเราก็รวมกันอธิษฐานนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับพอถึงเดือนปุ๊บ พวกเราก็เลยเดินอธิษฐานด้วยกันนะครับตั้งแต่อ่อนนุช พระโขนงเอกมัยและจริงๆตั้งใจจะไปจนถึงทองหล่อด้วย คือจากพื้นฐานการทรงเรียกที่เรา เห็นตรงกันเนี่ยก็คือการตั้งคริสตจักรในเมืองเราก็รู้สึกว่าคำว่าในเมืองที่มันเป็นสัญลักษณ์ signature ของกรุงเทพก็คือตัวรถไฟฟ้าหรือ บี ที เอส ก็เลยอยากให้คริสตจักรเนี่ยอยู่ใกล้ บี ที เอส ให้มากที่สุดจนในที่สุดก็มาถึงที่อาคารหลังนี้ก็เป็นอาคารของ สมาคม วาย เอ็ม ซี เอ ประเทศไทยนะครับทางกรรมการของ วาย เอ็ม ซี เอ ก็ก็กรุณาเรามากๆก็ให้เราเช่าในราคาที่เราเอื้อมถึงได้จริงๆถ้าเราใช้เดือนละสี่วันก็คือวันอาทิตย์เนี่ย ก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ไม่คุ้มค่า เราก็เลยมองว่าระหว่างวันจันทร์ถึงวันเสาร์เราจะทำอะไรดี ที่จะเป็นสถานที่ที่ให้คนที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเนี่ยเขาสามารถเดินเข้ามาได้อย่างง่ายๆแต่ในที่สุดเนี่ยสุดท้ายก็คือทีมทุกคนทาง วาย เอ็ม ซี เอ วาย เอ็ม ซี เอ ด้วยนะครับก็ มาบรรจบตรงกันพอดีตรงที่เป็นร้านกาแฟ พอเราดูไปที่นิมิตของคริสตจักรแล้วก็การทรงเรียกร่วมกันในทีมอะฮะก็มันมีอยู่สองเหตุผลใหญ่ๆ นะครับอันที่หนึ่งก็คือเป็นคริสตจักรในเมืองคำว่าในเมืองไม่ได้หมายถึงคนที่แบบว่าโอ้โห เจริญแล้วนะครับแต่ว่าหมายถึงคนที่เป็นคนที่อยู่ในยุคนี้อย่างเงี้ยฮะแล้วก็เข้าถึงง่ายมาเดินเดินมาได้นั่งรถไฟฟ้ามาได้แล้วก็อีกอีกอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็เป็นกลุ่ม target group หรือว่ากลุ่มคนที่เรารู้สึกอยากจะเข้าถึงเขาเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับทีนี้ในคนรุ่นใหม่ก็เทรนด์ที่มาแรงในปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นเทรนด์การตกแต่งร้านในเชิงแบบ cozy หรือว่ามินิมอล ถ้าถามในมุมมองของธุรกิจเนี่ย ในด้านของร้านกาแฟก็เรียกว่ายังตั้งไข่ ไม่ได้มากนักถ้าในภาพของการเกิดผลในฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราขอบคุณพระเจ้าที่มีลูกค้าหลายๆคนเดินเข้ามาเมื่อเขาเข้ามาเขาก็เห็นไม้กางเขนหรือเขาเห็นบรรยากาศร้านเขารู้สึกว่าเอ๊ะ ที่นี่มีอะไรเกี่ยวกับคริสต์ไหมอะไรเงี้ยก็เป็นโอกาสที่ทางบาริสต้าเราก็ได้คุยว่าวันอาทิตย์ที่นี่เป็นโบสถ์นะครับก็มีหลายๆคนเนี่ยได้รับการทรงเรียกให้กลับมาหาพระเจ้า นะครับมีหลายๆคนเข้ามาดูเพจของของคริสตจักรที่เราทำรอบ นมัสการในออนไลน์แล้วก็ การเกิดผลนี้ก็เลยในภาพของคนนอกที่สุดนะครับคนที่ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเดินเข้ามาในโบสถ์ได้ง่ายๆเป็นกันเองแล้วก็สัมผัสกับประสบการณ์แบบในโบสถ์โดยที่มันเป็นร้านกาแฟไงฮะ สิ่งแรกสุดก็เราคงต้องมาถึงจุดของการที่เรามั่นใจ ในการทรงเรียกที่พระเจ้าเรียกเราเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าพระเจ้าเรียกเราก็อธิษฐานนะครับสิ่งที่สำคัญประการที่สองก็คงเป็นเรื่องของการที่เราหาที่ปรึกษาปรึกษา ผู้นำในฝ่ายวิญญาณที่เรารู้จักต่อมาเนี่ยเมื่อเรามีมีผู้ที่ให้คำปรึกษาก็เป็นเรื่องที่เราจะเตรียมตัวเตรียมชีวิตการตั้งคริสตจักรเป็นสิ่งที่เราทำคนเดียวไม่ได้เราขอบคุณพระเจ้าที่ ในงานคอนเกรสอย่างเงี้ยฮะเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆในการสร้างคริสตจักรในความร่วมมือ ประเทศไทยเราตอนนี้ ประวัติศาสตร์ไทยตอนนี้ก็คือเป็นประวัติศาสตร์ที่ความร่วมมือมาถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับก็รู้สึกว่าการตั้งคริสตจักรนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ครับ
เราเริ่มนะคะตอนช่วงโควิดรอบแรก วันประมาณเดือนมีนาคมนะคะของปีที่แล้วแล้วก็เราเริ่มต้นเนี่ยง่ายมากเลยเราเริ่มต้นจากมือถือเราก็เรียนรู้จาก YouTube ไปเรื่อยๆว่าวิธีการมันทำยังไงเราก็มาค้นอุปกรณ์ที่มีอยู่ในคริสตจักรว่าเรามีอะไรบ้างหลังจากนั้นก็ยืมอุปกรณ์ของสมาชิกเนื่องจากงบประมาณเรายังไม่ได้มีเพียงพอในการที่จะซื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นขั้นตอนแบบนี้ในการเริ่มต้นที่เราทำคริสตจักรออนไลน์ค่ะ ค่ะก็จะมีทีมรายการนะคะแล้วก็มีทีมของระบบแสงสีเสียงภาพนะคะซึ่งระบบภาพเราก็จะมีกล้องนะคะจะมีทีมทำ production ทำกราฟิกอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าส่วนของทีมที่ทำ broadcasting ที่การใช้ โอ บี เอส ต่างๆนะคะที่ตอนนี้ทีมในปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ที่จะใช้ในแต่ละรอบประมาณ สิบสอง คนนะคะสำหรับทำคริสตจักรออนไลน์ค่ะ ค่ะอุปสรรคหรือว่าปัญหานะคะที่เกิดขึ้นสำหรับคริสตจักรออนไลน์เนี่ยเจอทุกอาทิตย์ก็คือเรื่องของระบบไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตที่ติดติดขัดขัดบ้างในบางสัปดาห์นะคะหรือว่าระบบเสียงที่เราต้องพัฒนาอยู่ตลอดนะคะหรือว่าระบบภาพ ที่สายภาพบ้างหรือว่าการใช้กล้องบ้างนะคะแต่ว่าอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ที่เราได้เจอเนี่ยในแต่ละสัปดาห์นะคะเราก็ใช้สิ่งนั้นในการเรียนรู้แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ มีข้อดีหลายอย่างด้วยข้อดีสิ่งแรกที่เห็นก็คือว่าคริสตจักรได้เปิดพื้นที่ให้สมาชิกได้มีส่วนในการรับใช้มากยิ่งขึ้นนั่นคือทีมรับใช้ของคริสตจักรเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะเพิ่มศักยภาพของสมาชิกแล้วก็ข้อดีถัดมาก็คือว่าเราสามารถเขาเรียกว่าสื่อสารเรื่องราวของพระเจ้าไปได้ในวงกว้างขึ้นนะคะมีคนที่แบบสนใจเรื่องพระเจ้าแล้วก็สนใจว่าเอ้ยวันอาทิตย์เขาทำอะไรกันบ้างที่โบสถ์นะคะเราก็สามารถแท็กสามารถแชร์เพื่อนที่ให้สามารถเข้ามาดูได้ด้วยนะคะข้อดีอีกก็คือว่าใช้ติดตามผู้เชื่อได้ด้วยนะคะสำหรับผู้เชื่อใหม่แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเสริมสร้างสมาชิกอีกทางหนึ่งนอกจากเขาดูในรอบไลฟ์จริงแล้วนะคะเขายังสามารถที่จะแบบกลับไปดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ มีอยู่สองส่วนนะคะส่วนแรกก็คือว่าเราเห็นการเคลื่อนไหวหน้าเพจของคริสตจักรเนี่ยที่มีคนเข้ามากดไลค์เพจมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าคนเริ่มสนใจอยากจะรู้จักเรื่องราวของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคริสตจักรระบบออนไลน์เนี่ยเราต้องมีทีมหลังบ้านซึ่งคอยตอบข้อความด้วยและเราเห็นคน inbox เข้ามาในเพจนะคะที่อยากจะรู้จักพระเจ้านะคะซึ่งโดยส่วนตัวนะคะทรายมีโอกาสได้ตอบด้วยนะคะแล้วก็นำเขารับเชื่อนะคะทางผ่านทางหลังบ้านตรงนั้นนะคะที่เป็นข้อความที่ส่งออกมาแล้วขั้นตอนของเราก็คือว่าเราสามารถนำเขารับเชื่อแล้วก็ติดตามผลได้เลยทันทีค่ะแล้วก็ชวนมาคริสตจักรก็ตอนนี้นะคะอย่างน้อยที่สุดก็สิบกว่าคนนะคะที่จะมีโอกาสได้มานมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรด้วยค่ะ คนที่มีใจกับคนที่ให้เวลานะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็มีนิมิตขับเคลื่อนมั่นใจในการทรงเรียกของพระเจ้าแล้วก็ลงมือทำแน่นอนมั่นใจว่าเกิดผลแน่นอนนะคะ ค่ะก็อยากหนุนใจนะคะสำหรับคนที่อยากจะเปิดคริสตจักรใหม่สำหรับการที่จะรองรับคนในยุคปัจจุบันได้นะคะสิ่งแรกสำคัญที่สุดเราจะต้องยึดมั่นในเขาเรียกความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าจะเป็นกรอบความคิดในการที่เราจะมองสังคมได้ตามสายตาของพระเจ้าจะต้องเปิดใจของเราในการที่เราจะเรียนรู้ ว่าสังคมเป็นยังไงตอนนี้สภาพของคนเป็นยังไงวัฒนธรรมมันเปลี่ยนไปหรือยังนะคะเพื่อเราที่จะเอาเขาเรียกว่าใช้ในการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเนี่ยเป็นอุปกรณ์ในการที่เราจะมาประกาศหรือสร้างสาวกต่อไปอย่ากลัวนะคะในการที่จะใช้เทคโนโลยีแล้วก็อย่าตกใจกับการเปลี่ยนแปลงที่เยอะแยะมากมายในสังคมนะคะแล้วก็ให้เราทำนะคะจากเขาเรียกว่าเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนะคะเราเชื่อว่าพระเจ้าจะเพิ่มพูนไปมากยิ่งขึ้นแล้วเราวันหนึ่งนะคะเราจะเห็นคริสตจักรที่เกิดขึ้นในทุกหนแห่งในประเทศไทยแน่นอนค่ะ
การตั้งคริสตจักรไม่ได้เป็นหน้าที่ของผู้นำ ศิษยาภิบาล หรือของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของทุกคนที่จะช่วยกันทำให้แผ่นดินของพระเจ้าขยายออกไป และการตั้งคริสตจักรเพื่อรองรับผู้คนในปัจจุบันนั้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องให้ความสำคัญมากขึ้น และร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คริสตจักรใหม่เกิดขึ้น ซีปีเตอร์แวกเนอร์ได้กล่าวว่าการตั้งคริสตจักรใหม่เป็นวิธีการประกาศข่าวประเสริฐที่มีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่เราเคยรู้จักมา และในพระคัมภีร์ มาระโกบทที่ สิบหก ข้อ สิบสี่ถึงสิบห้า ก็ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้ว พระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกว่า พวกท่านจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน หนึ่งคริสตจักรตั้งอีกหนึ่งคริสตจักร ในปี สองพันยี่สิบห้า